สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมสบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ มื้อนี้เอาอัน สอยมาให้เพื่อนๆเบิ่งครับมี FC เพิ่นสั่งมา1 2 3 4 5 5ห่วงกับ6ห่วงข้างหลังนะครับนี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ที่เอามาให้เบิ่งเพราะว่า บ่ค่อยมีผู้สั่งสีนี้ปานใดครับ อันนี้เพิ่นสั่งสี ผมสิเอิ้นว่าสีน้ำตาลกับสีมันออกสีทองๆในจักหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับ สีนี้ครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งว่าถักสีนี้มันก็ออกมาสวยคือกันนี่ครับ ผมสีใส่ สีนี่สามเส้นครับแล้วก็เอาสีนี่เส้นหนึ่งครับมันก็จะได้ออกมาเป็นจังสีครับ นี่ครับ ตัดกันก็ออกมาสวยงามอยู่เลยครับนี่ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากถักลายนี่เป็นก็เม่นมาได้ครับสำหรับคนที่ยังบ่เคยถัก ก็สิสอนลงอยู่ครับ ผู้ใดอันอยากให้ถักลายนี่ให้เบิ่งก็ เม่นมาใต้คลิปเด้อ ผู้ใดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> เบิ่งไปนำกันนี่ครับผมสิเอาสีนี่เป็นตัวกลางแล้วก็สิมาทับด้วย3เส้นครับนี่ ผมเอานี่2เส้น แล้วก็ ตัวนี้เส้นหนึ่งครับ นี่ แล้วสั้น3สั้นผมสิเอาตัวนี้ไว้กลาง ตัวนี้ไว้กลาง แล้วก็เรียงด้วย ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวสีออกทองๆครับตัวนี้ เป็นเสือกเทียนเสือกเทียนนี่เบอร์2นะครับเสือกเทียนเบอร์2ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งที่ว่า ผมว่ามันสวยอยู่ครับสำหรับผมนะ ปกติผมก็สีเอาสีดำทักด้วยสีดำเป็นแกนกลางครับ เมื่อนี้พอดีลูกค้าเพิ่นสั่งสีนี้ก็ฮอมแต่ได้ลองเฮ็ด แล้วมันก็ออกมา สวยคือกันครับมันที่ออกกลมกลืนกับธรรมชาติ <laughs> เป็นสีแบบ ก็แปลกตาดีครับผมก็เพิ่งเคยถักคือกันเพราะว่า ส่วนมากก็สีดำแล้วก็มาตัดดำแดงอหย่างสีหน้าครับ เมื่อนี้เพิ่นลูกค้าอยากได้สีนี้ก็เลยเฮ็ดเบิ่งมันก็ออกมา สวยงามก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆ FC ครับ หรือคนใดที่อยากลองสีแบบใหม่ก็ได้ครับนี่ครับ ว่าเขาก็ทดลองไปเรื่อยๆครับ ทดลองสีทุกสีนั่นแหละครับว่ามันสีออกมา สวยงามบอครับนี่ครับ นี่สีมีอยู่ ตรงข้างหลังน้ำครับเพิ่นเอาไว้ห้อยตะกรุดครับ มี1 2 3 4 5 6ห่วงข้างหลังด้วยอาซ้ำว่าอันนี้เป็น เป็น5ห่วงกับ6ข้างหลังครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งเพิ่นสั่งก็เป็น7ห่วงครับ7ห่วงแล้วก็ข้างหลังห่วงหนึ่ง ก็รวมเป็น8นั่นแหละครับ สรุปแล้วคือรวมเป็น8อันนี้ผมที่ถักลายเหลี่ยมมองนี่ครับ ถักลายเหลี่ยมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังบ่เคยถักลายเหลี่ยมกะเม่นมาครับสิได้ลงไว้ให้เบิ่งครับ นี่ผมก็สิถักลายธรรมดาครับ คือเฮ็ดให้เหลี่ยมมองนี้แล้วก็มาธรรมดามองนี้ครับ ที่ได้เบิ่งออกมาเป็น อีกรูปแบบหนึ่งครับ นี่ครับอีกสีหนึ่งนี่ครับ สีนี้สีคนละอย่างเลยครับ นี่ครับมันสีแดงคนละอย่าง อันนี้เขาเอิ้นแดงน่าจะเป็นแดงเลือดหมูอันนี้สีแดงแก๊สด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อสีแดงต้องเบิ่งดีๆครับมันสิมีสองแดง เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เลือกมาบ่ถูก แต่ว่ามันก็ขายได้ทั้งสองแดงแหล้วครับแต่ว่าท่านเอามาถักเป็น ลายธงชาติผมอยากแนะนำให้สีนี้ครับสีแดงนี้ครับมันสีเด่นครับมันสีเด่น สีนี้มันที่ออกสีเขาเอิ้นสีอย่างละสีเลือดหมูบ่ครับสีแดงเลือดหมูเหล่านี้ครับมันที่ออกซ้ำๆจังหน่อย <laughs> คือบักหวาครับนี่ สีคืออัน นวลบักหวาครับสีออกซ้ำๆนี่สีออกซ้ำๆ เพราะว่าบ่คือกันเด้ครับ แต่ละสีของเชือกเทียนนี่สิมี สีทอง ทองสีแจ๊ดแล้วก็ สีบ่แจ๊ดก็มีครับมันสีต่างกันอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งอีกสีหนึ่งเป็นสีสะท้อนแสงอันนี้ครับผมเพิ่งเอามาลอง สีนี้ก็ขายดีอยู่ครับเอามาถัก สำหรับส่วนมากสิเป็นวัยรุ่นครับวัยรุ่นเพิ่นสิมักสีแบบว่าเอามาตัดกับ เอามาตัดกับสีอื่นไหมครับมันก็สิออกมาเป็น มันเป็นสีสะท้อนแสงนะครับพี่น้อง สีสะท้อนแสงสวยคือกันครับสวยเอามาถักก็ได้อีกแบบราคาก็บ่ได้แตกต่างจากทั่วไปครับ ราคาบ่ได้แพงมาก มีหลายแบบเลยครับ สีแบบมีสีสันแบบนี้ครับนี่ก็เสียมาถักนะครับแล้วแต่ผู้มักครับแต่ว่าสีที่ว่าเด่นที่สุดขายดีที่สุดก็น่าจะเป็นสีดำนะฮะสีดำคือสีดำเนี่ยมาเป็นแกนกลางนอกนั้นก็เอาสีอื่นมาปนก็สิขายได้ครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งครับก็เหลืออีกเส้นหนึ่งครับลูกค้าสั่งนี่ครับเหลืออีกเส้นหนึ่งสิได้ถักให้เพิ่นเป็นทั้งเบิดไอ้7ห่วง ครับข้างหลังห่วงหนึ่งก็เป็น8ห่วงละเหลืออีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้เสร็จไปแล้ว1เส้นความยาว24นิ้วคือสวมหัวได้เลยครับ สวมหัวได้เลยไม่ต้องเปิดปิดครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็สั่งมาได้ครับสั่งมาได้ครับ ตามเบอร์นี้ครับเบอร์ 0853679443 ครับสำหรับเพื่อนๆอยากได้ ไว้ถ้าใส่ครับ ก็สั่งมาได้เด้อ สั่งมาได้เลยจ้ะ สีนี้ก็ แปลกตาคือกันล่ะครับนี่เอามาตัดกับ สีทองหน่อยก็มีเสน่ห์ขึ้น เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อนๆที่ถักเสือกหรือว่ากำลังฝึกกำลังหัดครับ สิได้เป็นแนวทางว่า งานศิลปะเฮาก็มีหลายรูปแบบครับแล้วแต่เฮาสิออกแบบ อาจารย์เพิ่นว่าบ่มีหยังผิดครับเฮ็ดได้ลองได้เบิดงานถักก็คืองานฝีมือแล้วแต่เฮาออกแบบครับ โอ้ยคือเป็นล่างๆบัดนี้ แล้วแต่เฮาออกแบบว่าเฮาสิออกแบบใดครับ มันไปได้ทุกรูปแบบครับสำหรับงานศิลปะของเรา นี่ครับอีกเส้นหนึ่งก็กำลังถักอยู่เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนี่ครับเส้นนี้ก็กำลังถักบ้านได้แล้วอยู่ครับ เพิ่นเอาแต่สีนี้ครับ เพิ่นมักสีแบบว่า บ่จี๊ดจ๊าดเพิ่นเอาสีแบบเรียบๆเหมือนธรรมชาติเลยนี่ครับ สีมันสิออกเป็นคือจัง สีเสือกปอนะผมว่านี่ครับลักษณะคล้ายเลยครับผม ครับวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งแค่นี้แหละครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุคนครับผม